สวัสดีครับเรียนพี่น้องสืง่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ที่นี่แล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านนะครับก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาที่ผมเตรยียมมานะครับจะใช้เวลาคงไม่เกินสินาทีผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสรุปแล้วก็เสริมที่หัวหน้าพักคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน ได้พูดเอาไว้อย่างน้อย3ข้อครับข้อที่1ในภาพย่อยนะครับมีเส้นแบ่งระหว่างคดีของพรรคก้าวไกลกับพรรคอื่นๆที่ถูกยุบมาในอดีตอันนั้นก็คือระเบียบของกกตอเองที่ผ่านเป็นกฎหมายเมื่อกุมภาพันธ์ปี2,566ไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ไทยรักษาชาติหรือย,ย้อนไปตั้งแต่ไทยรักไทยไม่มีระเบียบข้อบังคับ กฎหมายของกะกะตในการรวบรวมพยานหลักฐานในการยุบพักพักเก้าวไกลเป็นพักแรกที่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นกับพักเก้าไกลในคดีของเรากับคดีต่างๆที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิ่งที่ทําให้เก้าไกลไม่เหมือนพักอื่นที่ถูกยุบในอดีตในภาพย่อยข้อ2ครับในภาพใหญ่ตั้งแต่ ปี2,549นะครับเกือบจะ20ปีที่ผ่านมามีพักการเมืองถูกยุบไปทั้งหมด33พักมีนักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ไปทั้งหมด249คนเป็นอย่างน้อยมีอยู่1นึ่งพักที่รอดแล้วก็ถูกยกคำร้องเมื่อปี2,553หรือประมาณ14ปีที่แล้วนะครับ คดีนั้นถูกยกคำร้องเป็น1ใน34พักนะครับมี34พักที่เข้าสู่คดี33ถูกยุบ1รอดพักนั้นถูกยุบอ่อพักนั้นรอดไม่ถูกยุบและยกคำร้องเพราะขบวนการยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายในทะเบียนตอนนั้นไม่ได้ทำตามสิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ได้ให้ความเห็นกับคณะกรรมการในกรณีของพักคก้าวไกลตามที่ หัวหน้าภาคคุณชัยชวัส์ได้พูดไปแล้วมีเส้นแบ่งคือกระบวนการในการพิจารณายุบพักที่กกตไม่ได้ทําตามผมไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้ข้อกล่าวหาไม่ได้มีโอกาสที่จะต่อสู้ไม่ได้มีโอกาสที่จะอธิบายให้กกตฟังซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ผมเสียไปเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ากก,กตทําตามระเบียบที่ตัวเองออกมาเอง,เ,องเมื่อกุมภาธ์2566ผมจะมีโอกาสได้อธิบายให้กกตได้เข้าใจ ได้โอกาสรับทราบแล้วก็ได้อธิบายไปว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกฎแก้แกฎหมายเป็นนโยบายนั้นกกตอเองก็เคยยกคำร้องเพราะมีเคยมีคนมาร้องไปแล้วนะครับรวมถึงพยานหลักฐานหลายๆชิ้นที่เดือนที่แล้วเรามีโอกาสได้เช็คหลักฐานของทางฝั่งกกตเราก็เห็น ว่ามีรูปภาพมีบุคคลที่ไปปรากฏอยู่ในรูปแบบของคดีที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลอยู่ในนั้นเป็นจํานวนมากด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้ากระบวนการที่เกิดขึ้นในการยุบพักมีเพียงหนึ่งพักที่รอดเพราะความไม่ชอบด้วยกฎหมายความไม่เป็นธรรมของระเบียบการยืน่นการยุบพักของกรตรทำให้เกิดการยกค,คำร้องได้ในกรณีของ ภาคเก้าไกลก็รู้สึกว่าเสียโอกาสที่ไม่ได้มีโอกาสชี้แจงกับกกบตแล้วกรกตก็ไม่ได้ทําตามระเบียบที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเมื่อกุมภาพันธ์2566ประเด็นที่3ครับอยากจะขออนุญาตให้เครดิตกับการอ้างอิงข้อต่อสู้ทั้ง9ข้อที่เราได้ทำมาตอนนี้บุคคลที่1ที่อยากจะขอขอบพระคุณนะครับก็คือศาสตราจารย์ดรสุรพลนิติไครพศนะครับที่ใน พยานหลักฐานที่เป็นพยานหลักฐานในรูปไม่ได้เป็นรูปแบบของวาจาก็จริงแต่เป็นหลักฐาน,นเป็นลายลักษณ์อักษรน,นะครับอาจารย์สุรพลได้พูดได้เขียนลงไปในกระบวนการพิจารณาคดีของสารรัฐธรรมนูญท่านได้อ้างอิงถึงกระบวนการของอสหภาพยุรโรปที่เรียกว่า Venice Commission Venice Commission นี่เป็นหน่วยงาน ที่ดูแลรับผิดชอบเรียกเกี่ยวกับความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญนะครับหรือเรียกว่า constitution justice มีอยู่7ข้อครับเมื่อปี2000มีคนถามไปที่ Venice Commission หรือกรรมธิการ Venice ว่าในการที่สารรัฐธรรมนูญจะยุบพักใดพักหนึ่งเนี่ยควรที่จะมีไกด์ไลน์ในการปฏิบัติตามอย่างไรนะครับซึ่งมีทั้งหมดออกมา7ข้อ7ข้อนั้นก็กลายมาเป็น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับเจ็ดข้อนั้นก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งว่าการที่เราจะโดนยุบพักหรือไม่โดนยุบพักนั้นก็ควรที่จะมีบรรทัดฐ,ฐานตามที่ Venice Commission ได้อธิบายไว้ใน9ข้อซึ่งทํามาตั้งแต่ปี2,000ก็คือเมื่อ24ปีที่แล้วอาจารย์สุรพลท่านก็ได้กรุณาใช้ Venice Commission มาเป็นหลักการในการาต่อสู้คดีนะครับว่าสารรัฐธรรมนูญจะยุบไม่ยุบพักอะไรเนี่ยมันต้องมีไกด์ไลน์อย่างไรบ้างตามมาตรฐานยุโรป อ้างอิงที่2ก็ขออ้างอิงไปยังพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง The Reporters นะครับคือสื่อที่ผมได้มีโอกาสอ่านว่าท่านตุลาการศาลร,รัฐธรรมนูญก็มีการถแถลงข่าวเมื่อน่าจะสักเดือนที่แล้วว่าจะมีการประชุมศาลร,รัฐธรรมนูญเอเชียที่ประเทศไทยช่วงเดือนกันยายนนะครับแล้วก็าตุลาการท่านก็ได้เชิญ Venice Commission หรือกรรมธิการเว i ิ e จาก ยุโรปมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอขออนุญาตให้เครดิตแล้วก็ขอบพระคุณทั้งอาจารย์สุรพลแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่อธิบายให้ฟังว่าการที่ก่อนที่หัวหน้าชัยธวัฒจะมาถแถลงได้แบบนั้นนะมี ที่มาที่ไปในการต่อสู้อย่างไงมี legal basis หรือว่าหลักการทางกฎหมายในการต่อสู้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปอันนั้นคงเป็นการสรุปแล้วก็เสริมในสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์ได้พูดแล้วก็ให้เห็นได้ภาพย่อยนะครับในการสู้คดียุพักและภาพใหญ่ในการสู้คดียุพักรวมถึงที่มานะครับในการใช้หลักในการใช้กฎหมายในการอธิบายรูปแบบในการต่อสู้คดีของเรานะครับ สำหรับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับคือการสรุปสุดท้ายในการถแถลงการปิดคดีการสู้คดียุบพรรคก็คือพรรคเก้าไกลเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระระมุขนั้นเป็นการนําองค์ประกอบสองประการกล่าวคือระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาดํารงอยู่คู่กัน กลายเป็นระบอบการเมืองที่โดยหลักการแล้วอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนย่อมได้รับความคุ้มครองจากรัฐขณะเดียวกันก็มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐซึ่งมีรูปแบบของรัฐเป็นราชอาณาจักรโดยพระองค์ไม่ทรงใช้อำนาจทางการเมืองและการปกครองด้วยพระองค์เองด้วยเหตุนี้องค์พระประมุขของรัฐ จึงดำรงความเป็นกลางทางการเมืองมีพระราชฐานะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนผู้ใดจะละเมิดฟ้องร้องมิได้การประสานสถาบันพระหมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยให้กบกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสามารถรักษาคุณค่าพื้นฐานของทั้งสององประกรอบอย่างสมดุลจึงเป็นโจทย์สำคัญของการทำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แน่นอนว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในแต่ละประเทศย่อมมีลักษณะไม่เหมือนกันและไม่ได้มีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวการจัดระเบียบสังคมการออกแบบสถาบัานทางการเมืองระบบกฎหมายวัฒนธรรมคุณค่าพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของแต่ละประเทศนั้น ย่อมเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของสังคมความพยายามที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระปรมมุขมีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวพัฒนาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ย่อมเป็นอันตรายต่อระบอบการปกครองของเราเพราะจะทำให้สูญเสียความยืดหยุน่นและความสามารถในการปรับสมดุลใหม่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขาทางสังคมที่เปลี่ยนไปตาม ยุคสมัยเสียโอกาสที่จะรักษาสิ่งเก่าและเชื่อมประสานกับสิ่งใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้ระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์แปลกแยกต่อกันการปกปักรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจึงไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการใช้อำนาจกดปราบไม่ว่าจะเป็นการกดปราบโดยใช้กำลัง ไม่ว่าจะเป็นการกดปราบในนามของกฎหมายมีแต่ต้องส,งสร้างสมดุลให้ได้สัสดส่วนเหมาะสมต่อยุคสมัยระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ระบอบนี้มั่นคงยั่งยืนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาและความยินยอมพร้อมใจของพี่น้องประชาชนทว่าหลายปีที่ผ่านมา การนำประเด็นเกี่ยวกับความจงรักภักดีมากล่าวหาโจมตีกันในทางการเมืองนำไปสนับสนุนหรือเกี่ยวพันกับการทำรัฐประหารทั้งการทำรัฐประหารโดยกำลังทหารและโดยกฎหมายรวมถึงการแสดงความจงรักภักดีอย่างล้นเกินเพื่ออำพรางการสแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนอย่างช่อชนของคนบางกลุ่มประกอบกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางการเมืองตามยุคสมัย ได้กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการเมืองและความรู้สึกนึกคิดแบบใหม่ซึ่งสังคมไทยในอดีตอาจไม่คุ้นเคยแต่แทนที่ผู้มีอำนาจจะตะหนักถึงความผิดพลาดในอดีตและพยายามแสวงหากุศโลบายด้วยสติปัญญาเพื่อคลี่คลายแรงตึงเครียดในระบ,บอบประชาธิปไตยอันมีพระหมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของไทยและสร้างฉันทามติใหม่ที่สอดคล้องกับยุคสมัย กลับเลือกที่จะใช้อํานาจกดบังคับประชาชนมากยิ่งขึ้นรวมถึงมีการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ในลนักษณะเข้มงวดรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสืบเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรที่เป็นสมาชิพกพรรคก้าวไกลเล็งเห็นความจําเป็นที่จะเสนอให้ปรปับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112ด้วยมีเจตนา ที่จะฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปสร้างสมดุลใหม่ที่ได้สัสดส่วนระหว่างการคุ้มครองพระเกียรติยศแห่งองค์พระประมุขก,กับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาดุลยภาพและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงได้มิใช่การบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและหลักการคุณค่าพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยในทางตงกันข้ามการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะต้องโอบรับความคิดเห็นที่ดำรงอยู่หลากหลาย ในสังคมอย่างมีพราดอนภาพมีการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันอันเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะและมีความอดทนอดกลั้นในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายกระบวนการทางประชาธิปไตยแก้ปัญหาความแตกต่างขัดแย้งในสังคมอย่างมีวุฒิภาวะด้วยวิธีการเสริมสร้างประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางภายใต้ ร่มพระบารมีที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนโดยไม่แบ่งแยกจากเป็นการทำรงไว้ซึ่งการปกรครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขให้ยืนยงสถาพรสืบไปเยี่ยงนา,นานาอารยะประเทศและนี่คือเจตนาอันแท้จริงของพรรคก้าวไกลขอบคุณครับ